สวัสดีครับ ผมต๊ะ LED POWER LIGHT นะครับ หายหน้าหายตาไปนานแสนนานเลยนะครับ เป็นเดือนเลยก็ว่าได้นะครับ ผมยังไม่ได้ปิดร้านหนีไปไหนนะครับ แต่เพียงแค่ว่างานค่อนข้างที่จะเยอะในระดับหนึ่งเลย ก็อย่างที่ผมแจ้งไปหลายๆคลิปแหละครับว่าถ้าผมไม่ได้อัพคลิปอะไรเงี้ยคืองานมันเยอะจนแบบว่าผมทำไม่ทันจริง ๆ นะครับ พอดีว่าวันนี้ก็คือวันเสาร์ที่ 2 พฤศจิกายนนะครับ มีลูกค้าโทรสายมาหาผมนะครับว่าจะเข้ามาทำไฟลูกค้ามาจากระยองนะครับ มา 2 คันด้วยกันเป็นลูกค้าเก่า ลูกค้าเก่าเนี่ยเคยเอา 125 มาทำกับผมแล้ว แล้วเหมือนว่าออกรถใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละครับ แล้วลูกค้าก็เลยเอารถที่ออกใหม่หรืออะไรสักอย่างเนี่ยแหละเข้ามาทำนะครับ ก็มาด้วยกันทั้งหมด 2 คันนะครับ จะเป็น 110 LED แล้วก็ Dream Super Cub นะครับ ตัวไฟหน้าธรรมดาเข้ามาทำลูกค้าโทรมาก่อนที่จะเข้ามาเนี่ยประมาณ 3-4 วันนะครับ โทรมาสอบถามพูดคุย แล้วก็คุยเรื่องการเดินทางกันก่อน โอเค ก็ไปดูข้างในร้านเลยดีกว่าครับ ตอนนี้ก็จัดของเตรียมของอะไรไว้หมดเรียบร้อยแล้วเรามาดู 110 กันก่อนเลยนะครับ ข้างในเนี่ยลูกค้า Dream เพิ่งทำนะครับ แต่ 110 เนี่ยยังไม่ได้ทำอันเนี้ยมาจากระยองจริง ๆนะครับ จากระยองเหมือนกันนะครับ มองเห็นตอนนี้ก็อยู่ในขั้นตอนการรื้อด้านหน้านะครับ น่าจะมีเปลี่ยนไฟหน้า ไฟหรี่ ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟเลี้ยวหลัง ไฟท้ายนะครับ อันนี้กำลังทำอะไรครับพี่ลีโอ
ทำหรี่เลี้ยวครับหรี่เลี้ยวแต่ว่า
หรี่เลี้ยว
ลูกค้าขอเป็นแบบ กำเบรกติด ก็คือหรี่เลี้ยวของร้านเราเนี่ยจะทำได้2แบบนะครับก็คือ1เลยเป็นแบบติดค้างในโคมไฟเลี้ยว แล้วก็แบบที่2ก็คือกำเบรกแล้วมันจะติดขึ้นมาพร้อมกับไฟท้ายอันนี้หน้าตาก่อนที่เราจะเสียบปลั๊กนะครับ ก็คือถ้าเป็นของเจ้าดีมเนี่ยของร้านเราจะไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยเราใช้พินเดิมของเขาเนี่ยในการเข้าสายได้ข้อดีของพวกรถปีเก่าๆที่มีปลั๊กแบบนี้ก็คือเราจะดึงพินออกมาทำได้เลยซึ่งจะไม่มีความเสียหายเกี่ยวกับสายไฟเดิมเลยครับก็คือแจ่มมาก ใช่
ก็คือการที่แบบว่าจะต่อแบบว่าติดตลอดหรือว่ากำเบรกติดอันนี้ก็คือแจ้งหน้าร้านได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับลูกค้าสามารถเลือกได้เลยว่าต้องการแบบไหนแต่หลักๆแล้วเราจะมีอยู่แค่2แบบนะครับผมสำหรับท่านลูกค้าที่สนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้ว่ารถของคุณลูกค้าเนี่ยสามารถติดตั้งหรี่เลี้ยวได้ไหมแล้วติดตั้งแบบไหนได้บ้างเพราะบางรุ่นเนี่ยเขาอาจจะเป็นไฟเลี้ยว LED แบบฝังโคมซึ่งมันอาจจะเป็นข้อจำกัดในการทำงานเราที่ทำให้ไม่สามารถติดตั้งได้ โอเค
โอเคครับ
ครับผม
คันนี้ Dream บิลโดยรวมทั้งหมดก็อยู่ที่ 2,200 นะครับทำไฟแบบทั้งคันเต็มระบบเลย ตอนนี้เป็นเวลา 4:19 น.นะครับ ประมาณกี่ชั่วโมงเสร็จครับพี่
คันนี้เขาเป็นทำไฟรอบคัน ก็คือเปลี่ยนจากหลอดไส้ทั้งหมดเนี่ยครับเป็น LED แล้วก็มีการแปลงไฟ ในส่วนของไฟตามรอบเครื่องให้เป็นไฟตรงเพื่อรองรับกับการใช้ LED ถ้าเป็น Honda Dream รวมแกะประกอบทำสายไฟเนี่ยเราคาดว่าจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 1 ชั่วโมงบวกลบไม่เกินนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าคุณลูกค้าใส่น็อตแต่งหรือของแต่งอะไรที่ทำให้การแกะประกอบยากขึ้นหรือเปล่า ครับ
แต่ที่แน่ๆก็ไม่เกิน2ชั่วโมงใช่ไหมครับ
ไม่เกินครับยังไงก็ไม่เกินแน่นอน
โอเคเลยครับผมปล่อยพี่ลีโอทำงานต่อไปนะครับ คันนี้ มาจากอยุธยาด้วยเหมือนกันนะครับเนี่ยป้ายอยุธยา อันนี้ทำอะไรบ้างบอล
ก็คันนี้มีสวิตช์พามารีเลย์แล้วก็ไฟเส้น daylight ที่ชาร์จครับ
ไหนๆเปิดให้เพื่อนๆดูหน่อยเรือนไมล์ลูกค้าเปลี่ยนด้วยเหรอ
อันนี้ลูกค้าเปลี่ยนมาอยู่แล้ว ใช่เราแค่เปลี่ยน
อ๋อที่เข้ามาทำเพิ่มก็มีสวิตช์พามาที่ชาร์จแล้วก็ daylight ใช่ไหม
daylight ไอบู
ไหนลองปิดเปิดกุญแจใหม่หน่อย ไหนลองเปิดไฟเลี้ยวหน่อย สวยงามก็คือไฟอันนี้จะวิ่งทุกๆครั้งที่เราปิดและเปิดกุญแจนะครับ ส่วนที่ชาร์จเผื่อใครเพิ่งมาดูคลิปนี้เป็นครั้งแรก ตัวที่ชาร์จของทางร้านเรานะครับจะมี Type C 1 รู USB-C 1 รูแล้วก็สวิตช์เปิดปิดในตัวนะครับแล้วก็จุก ลูกยางกันน้ำเผื่อว่าเพื่อนๆล้างรถหรือว่าต้องขับลุยฝนจริงๆอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็เปิดกุญแจขับรถแล้วก็ปิดที่ชาร์จแล้วก็ปิดจุกลูกยางกันน้ำซ้ำอีกทีนึงก็ได้เหมือนกันนะครับประมาณนี้เลยเรื่องชาร์จเร็วชาร์จช้าเนี่ยมันมีหลายปัจจัยนะครับแต่ที่ผมแนะนำก็อยากให้ลูกค้าแนะนำแบบว่าขับไปชาร์จไปแล้วก็ใช้สายชาร์จแท้นะครับผมเพราะบางเครื่องเนี่ยเป็น Samsung นะครับที่ผมเคยลองก็ขึ้น fast charge เหมือนกันนะครับผมโอเคครับคันนี้ก็เสร็จแล้วนะครับต่อมาก็น่าจะทำ 110i LED ที่มาจากระยองกันต่ออีกอย่างนึงครับการทำไฟของผมเนี่ย ไม่มีการตัดต่อสายไฟเดิมของตัวรถแม้แต่เส้นเดียวนะครับแล้วก็สินค้ามีประกันให้ด้วยนะครับของเดิมที่ถอดออกลูกค้านำกลับบ้านได้เลยนะครับสำหรับใครที่อยากเข้ามาทำนะครับร้านผมเนี่ยเดี๋ยวจะทิ้ง location ไว้ให้นะครับไม่ต้องจองคิวไม่ต้องนัดวันเข้ามาได้เลยนะครับเรื่องแผนที่หน้าร้านอะไรอย่างงี้เดี๋ยวทิ้งไว้ให้นะครับผมในส่วนของน้องวุฒิตรงนี้ก็กำลังทำขึ้นสปอตไลท์ใส่110อยู่นะครับผมโอเคก็มีประมาณนี้นะครับช่างของเราเนี่ยมีทั้งหมด3คนนะครับจะมีน้องวุฒิพี่ลีโอน้องบอลแล้วก็ตัวผมเองด้วยนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวไปดูตอนที่ทำเสร็จเลยดีกว่านะครับเพราะว่าผมจะได้ช่วยช่างที่ร้านทำงานด้วยนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเดี๋ยวเรามาดูอีกทีก็คือตอนที่ทำเสร็จเลยแล้วกันนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ก็ทำเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม รถก็จอดอยู่ ตรงนี้นะครับ ตอนนี้ก็เป็นเวลา 5:37 น.ก็เสร็จแล้วทั้งหมด 2 คัน ดีมเนี่ยใช้งบไม่เกิน 2,400 นะครับ รวมค่าแรงหมดแล้ว ส่วน Wave 110 LED ใช้งบไม่เกิน 4,500 บาท เดี๋ยวผมจะให้ไล่ดูทีละอย่างแล้วกันนะครับ ผมขออนุญาตเริ่มจากถูกไปหาแพงก่อนนะครับ เริ่มจากดีมนะครับ งบไม่เกิน 2,400 2,500 เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ 1 ครับ ไฟหน้า LED 4 ชิป 1 หลอดประกัน 6 เดือนครับ 2 ไฟหรี่เซรามิกสีขาว 1 คู่ประกัน 1 เดือนครับ 3 หรี่เลี้ยวขาวส้มประกัน 3 เดือนนะครับ ลอง on กุญแจให้ดูก่อนประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของด้านหน้านะครับที่ผมทำไป ก็ประมาณนี้นะครับในส่วนของ ตัวหรี่เลี้ยวต่อมานะครับ ก็จะเป็นในส่วนของไฟเรือนไมล์ครับผม เปิดกุญแจขึ้นมา ไฟเรือนไมล์เนี่ยเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ แล้วก็ไฟเกียร์ 1 2 3 4 ก็เป็นสีขาวเช่นเดียวกัน แล้วก็จะเป็นในส่วนของสวิตช์ปิดเปิดไฟหน้า 3 step แล้วก็สวิตช์ผ่าหมากตรงรุ่น แล้วก็รีเลย์ไฟเลี้ยวอยู่บริเวณด้านในนี้นะครับ โอเค ในส่วนของด้านหน้าจบไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของด้านหลังครับ ก็จะมีหรี่เลี้ยวแดงส้ม แล้วก็ไฟเบรก LED 57 ชิปนะครับผม โอเค ทั้งคันของดีมก็ประมาณนี้นะครับ คันนี้เนี่ยด้านหลังทำการต่อแบบกำเบรกติดนะครับ เดี๋ยวผมจะให้มันสะท้อนเข้ากับรถของคนแถวนี้ดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยครับคือกำเบรกและติดนะครับ นี่จะเป็นลักษณะ ประมาณนี้นะครับกำเบรกติด เหยียบเบรกก็ติดนะครับ เพราะว่าสายไฟเนี่ยลิงก์เป็นเส้นเดียวกันนะครับ ตอนนี้เหยียบเบรกอยู่นะครับ ประมาณนี้เลย ในส่วนของดีมก็ มีประมาณนี้ การทำไฟทั้งคันเนี่ยไม่มีการตัดต่อสายไฟของตัวรถแม้แต่เส้นเดียวนะครับ ของเดิมที่ถอดออกลูกค้านำกลับบ้านได้เลยนะครับ ตอนนี้ผมบอกได้เลยว่าลูกค้าหน้าร้านผมเนี่ยเยอะแบบเยอะสุดๆเลยนะครับ ดูตรงนู้นดิครับ ที่เห็นจอดๆนี่คือรถเข้ามาทำนะครับ ต่อมาWave 110 กันบ้างนะครับ งบไม่เกิน 4,500 นะครับ ลองเปิดกุญแจ on ขึ้นมาดูก่อนนะครับ เรือนไมล์จากสีเดิมส้มๆเนี่ยเราเปลี่ยนเป็นสีขาวนะครับ ไฟเกียร์ก็เช่นเดียวกันครับ เหมือนคันนู้นเลยนะครับ เรือนไมล์ไฟเกียร์เป็นสีขาว ต่อมาครับ ในส่วนของด้านหน้าก็ใส่เป็นหรี่เลี้ยวขาวส้มนะครับ เป็นหรี่เลี้ยวตัวเดียวกันกับดีมคันนี้เลยนะครับ ตัวเดียวกันเลย ต่อมาครับจะเป็นในส่วนของสวิตช์ผ่าหมากตรงรุ่น นะครับแล้วก็ตัวสวิตช์ เปิดปิดสปอตไลท์แบบหูกระจกนะครับแล้วก็ที่ชาร์จ USB 3 in 1 เหมือนที่ผมพูดไปเมื่อช่วงต้นคลิปนะครับต่อมามาดูตัวสปอตไลท์กันบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นสปอตไลท์30 วัตต์นะครับมีต่ำขาวสูงเหลืองนะครับลูกค้าสามารถเลือกได้ว่าอยากได้ต่ำขาวสูงเหลืองหรือต่ำเหลืองสูงขาวนะครับตัวสปอตไลท์ของเราเนี่ยมีประกันให้ 6 เดือนแล้วก็ไม่มีการตัดต่อสายไฟด้วยนะครับทางเราใช้ตัวการต่อเนี่ยทางเราต่อแบบว่าต่อเข้ารีเลย์บอสแล้วก็เข้าแบตแล้วก็เข้ากุญแจแล้วก็สวิตช์เปิดปิดอีกทีนึงนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นปลั๊กนะครับหลายท่านก็ถามนะครับว่าใส่สปอตไลท์สายไฟเยอะแบบเนี้ยเอาอยู่ไหมแบตเอาอยู่ไหมผมบอกได้เลยว่าแบตเดิม Honda 5 แอมป์เนี่ยเอาอยู่แน่นอนนะครับผมแล้วก็สามารถล้างรถขับรถลุยน้ำอะไรได้ปกติเลยนะครับโอเคในส่วนของด้านหน้าก็มีประมาณนี้นะครับเนี่ยด้านหน้าคันนี้จะเหมือนกันเลยแต่เพียงแค่ว่า Dream เนี่ยจะไม่มีตัวสปอตไลท์แค่นั้นเองนะครับด้านหลังก็ จะเป็นเหมือน Dream Super Cub เลยนะครับด้านหลังก็จะเป็นหรี่เลี้ยวแดงส้มนะครับเดี๋ยวจะเปิดกุญแจให้ดู ถ้าไม่กำเบรกก็จะไม่ติดนะครับต้องทำการกำเบรกก่อน นะครับ เดี๋ยวผมจะถือกล้องให้ดูนะครับ นี่จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับต่อแบบกำเบรกติดทั้ง2คันเลยก็คือว่า2คันนี้ทำเหมือนกันเป๊ะเลยนะครับแต่เพียงแค่ว่า110 LED เนี่ยมันเปลี่ยนไฟหน้าไม่ได้นะครับส่วนคันนี้เปลี่ยนไฟหน้าได้ นะครับก็ประมาณนี้นะครับผมคันนี้ดูติดตั้งเหมือนไม่เยอะแต่ถามว่าแพงอะไรก็คือแพงตรงที่สปอตไลท์เนี่ยแหละครับเพราะว่าสปอตไลท์ตัวนี้ร้านเราอ่ะผมกล้าแจ้งราคาเลยอยู่ที่ 2,290 ไม่รวมสวิตช์เปิดปิดแบบหูกระจกนะครับใช้เวลาติดตั้งก็ตีเผื่อๆตีกลมๆนะครับไม่เกิน2ชั่วโมงนะครับผมอันนี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวลูกค้าผมเนี่ยต้องเดินทางกลับระยองคืนนี้เลยผมก็ไม่รู้ว่าจะถึงกี่โมงเหมือนกันนะครับยังไงก็ขอบคุณลูกค้า ทั้ง2ท่านด้วยนะครับที่ตั้งใจมาทำร้านเรานะครับประเด็นเลยคือลูกค้าเก่าด้วยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้ประมาณนี้ครับผมว่าน่าจะเป็นแนวทางให้กับเพื่อนๆหลายๆท่านได้ไม่มากก็น้อยนะครับยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมด้วยนะครับโอเคครับก็มีเพียงประมาณนี้ครับเดี๋ยวเราไว้พบกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้ขอบคุณมากครับ